ดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้มาเบิ่งเด้อจ้าเฮาสิพามาเฮ็ดหยัง มาสิเฮ็ดวุ้นจ้า วุ้นไอ้เฮา นี่จ้ะ พิมพ์สตรอเบอรี่จ้ะ พิมพ์หมักสตรอเบอรี่มีหลายพิมพ์เด้อจ้ะเด้อ ว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดออกมาแบบใดแน่จ้ะวุ้นไอ้สีแดงสีเขียวสีขาวจ้ะ ไปดูกัน อันนี้น้ำเปล่าเฮาเด้อจ้ะอยู่ในหม้อ เฮากะไอ้เทผงวุ้นลงไปเลยเด้อจ้ะ ผงวุ้น ใส่บ่เบิดเด้อจ้ะเพราะว่าไอ้เฮาเฮ็ดบ่หลาย อย่าเพิ่งเปิดไฟเด้อจ้ะ เฮาคนผงวุ้นให้ละลายก่อน เพราะว่า คันน้ำมันร้อนมันสิเป็นก้อนจ้ะ ละลายละ <laughs> เฮากะอันเปิดไฟใส่เลยจ้า ว่าผิดว่าถูกเนาะจ้ะเนาะโอ้ยกกลิ้นมันพันกัน จ้ะเฮาเอาผงวุ้นในใส่หม้อไว้เรียบร้อยเปิดไฟแล้วเฮาก็คนไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ คนแบบนี้แหละ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเฮายังบ่ใส่หยังเด้อจ้ะอยู่ในหม้อมีแต่ผงวุ้นซื่อๆ ผงวุ้นกับน้ำก่อนจ้ะอันนี้ นี่จ้าสีที่เฮาเตรียมไว้สีเขียวสีแดง แล้วก็พิมพ์ พิมพ์ใบไม้อันนี้โตปลาเด้อจ้ะเด้ออันนี้รูปนี่อย่างบุนี่ <laughs> นั่นจ้ะ มีรูปกล้วย รูปองุ่น รูปแอปเปิ้ลรูปสตรอเบอรี่นะจ๊ะที่เราเขาเตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ นี่จ้าพิมพ์ใส่วุ้นของเรา ถ้วยตลอดไปแล้วนะจ๊ะเนาะ ตาลลงไปเลยจ้าผงวุ้นเฮามันสุกแล้วจ้ามากหน่อยใส่หน่อยมากหลายใส่หลายมากตามใจได้นะคะ กาเอาจ้ากาเอา ตาลละลายนะจ๊ะใส่น้ำตาลได้ที่ตามใจมัก วุ้นสุกน้ำตาลละลายแล้วเรียบร้อยกะทิเลยจ้ะ กะทิลงไปเลย ว่าเป็นหยังลงไปเลยจ้ะกะทิเฮาลงไปเลย จ้า คนไปจนกะทิสิสุกต่อไปจ้ะ พอเพิ่นเย็นแล้วเพิ่นจะขึ้นโตมาเองจ้ะหน้ากะทิกับวุ้นเพิ่นจะแยกกันเองจ้ะ เฮาเทลงไปแบบนี้แหละจ้ะ พอเพิ่นเย็นหรือเพิ่นแข็งโตมากะทิกับผงวุ้นเพิ่นก็จะแยกกันเป็นหนางามๆเลยจ้ะ เฮาก็เอาสีลงเลยจ้ะ สีเขียว อันนี้เป็นสีเขียวจ้ะ ลงไปน้ำฮ้อนๆเขาเลย นี่สีแดงจ้ะ ใส่ลงไปเลยเด้อจ้ะ สีแดง สีเขียว ตามใจชอบจ้ะ บัง เห็นบ่จ้ะ หอมจ้ะ ทุกสีเราก็จะหอม เขาก็จะหยอดลงพิมพ์จ้าเขาหยอดเสร็จแล้วมาเบิงสีสันสวยงามบ่จ้ะใส่ในพิมพ์เขาแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะเบิง สีสันสวยงามจ้ะ บักแอปเปิลสีชมพู สตรอเบอรี่สีชมพู บักกล้วยสีไอเขียวจ้าเบิง มาองุ่นสีขาว โอ้ หยอดได้สวยงามมากสีสัน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย